สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง The Pirates นำโดยกัปตันสาวสวยสุดแกร่งแฮรัง และมือดาบขั้นเทพสุดเพี้ยนอย่างอุมุชิ สามารถติดตามตัวเต็มได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ เรื่องราวของ The Pirates นั้นเริ่มต้นขึ้นที่ปลายราชวงศ์โครยอ ขุนนางจูบังนั้นได้เข้าไปปล้นทรัพย์สินของวังหลวง และนำทรัพย์สินทั้งหมดออกไปซ่อน และในฉากต่อไปจะได้เห็นพระเอกของเรา ซึ่งเขาเป็นหัวหน้ากองโจรสุดกากที่ตอนนี้กำลังจะขาดน้ำตายกลางทะเล และในขณะนั้นเองในห้วงความเป็นความตายก็มีเรือโจรสลัดที่มีกัปตันสาวสวยสุดแกร่งได้ผ่านมาช่วยพวกเขาเอาไว้ ในระหว่างที่อาศัยอยู่บนเรือโจรสลัดนั้น พวกโจรนั้นก็ได้บ่นว่านี่มันเรือโจรสลัดหรือเรือประมงกันแน่กินแต่ปลาหมึกทุกวันเลย แต่ทันใดนั้นเองเหมือนฟ้ามาโปรดก็มีเรือญี่ปุ่นผ่านมาให้ปล้น พระเอกของเรานั้นก็ได้โชว์ skill ดาบเทพ ลงไปทำการปล้นเรือของพวกญี่ปุ่นเพียงลำพัง และเมื่อนายเรือหญิงกัปตันสาวสวยของเรามาถึง เธอก็ได้รู้ว่าพวกญี่ปุ่นกำลังออกตามล่าหาสมบัติของจูบัง สมบัติที่หายไปจากราชวงศ์ ในระหว่างที่ทั้งหมดดูแผนที่ก็ตัดสินใจที่จะออกไปล่าหาสมบัติของจูบังกัน เมื่อมาถึงจุดในแผนที่ก็ปรากฏว่าไม่เจอกับอะไรเลย โอมูชิ พระเอกของเรานั้นก็ได้โชว์ skill เทพอีกแล้ว จะพาทุกคนไปหาสมบัติน่าจะอยู่ในถ้ำแน่นอน เมื่อโอมูชิวิ่งเข้าไปในถ้ำเหล่าโจรสลัดทั้งหมดก็ต้องทำหน้าตกใจ เพราะตอนนี้มีวัวกระทิงฝูงใหญ่กำลังวิ่งออกมาจากในถ้ำ จากนั้นก็เป็นไปตาม step โอมูชินั้นถูกวัว attack เข้าอย่างรุนแรง จนทำให้กระเด็นตกหน้าผาไป แต่ด้วยความเป็นผู้ชายดวงดี เขาก็รอดตายออกมาได้ พร้อมกับหยิบงาช้างมาด้วยอันหนึ่ง เมื่อแฮรางนางเอกของเราได้เห็น ก็บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่แผนที่พามาเจอ แฮรังกัปตันโจรสลัดนั้นต้องการจะให้โอมุชิมาเป็นรองหัวหน้าโจรสลัด แต่โอมุชินั้นปฏิเสธ กลับกันลูกน้องของโอมุชินั้นย้ายไปอยู่ข้างแฮรังจนหมด ตัดมาอีกฉากจะได้เห็นว่าฝั่งของทหารที่แตกทัพ ก็เริ่มจะมีการคุยกันเรื่องออกล่าสมบัติที่หายไปเช่นกัน และในวันรุ่งขึ้นแฮรังก็ต้องโมโหสุดขีด เพราะว่าเจ้าโอมุชิตัวดีนั้นได้แอบมาขโมยงาช้างไปทำให้แฮรังนั้นต้องบุกไปจัดการกับเจ้าโอมุชิถึงที่บ้านพัก และแล้วโอมุชิก็ได้สารภาพกับแฮรังว่า เขาได้ร่วมมือกับเจ้าโจรสลัดน้องใหม่มักอี ให้ไปขโมยงาช้าง แต่เขาดันโดนหลอกให้มาคอยอยู่ที่นี่ก่อน ส่วนเจ้ามักอีนั้นหนีไปแล้ว ตัดมาที่เจ้าโจรสลัดมักอีสุดแสบ เขาได้ร่วมมือกับผู้หญิงนักต้มตุ๋นคนหนึ่ง เพื่อที่จะหลอกขายงาช้างให้กับขุนนางในราคาหนึ่งหมื่นแต่ยังไม่ทันได้เริ่มการซื้อขาย ทั้งหมดก็ได้ถูกจับกลับไปที่เรือก่อน แต่ระหว่างที่หัวขโมยทั้งหมดกำลังจะถูกลงโทษ รวมถึงพระเอกของเราด้วย เขาได้โชว์ skill หลบหลีกขั้นสุดยอด จนสามารถขโมยงาช้างกลับมาเป็นของตัวเองได้อีกครั้ง จากเหตุการณ์นี้ทำให้แฮรังต้องกลับมาเจรจากับพระเอกอีกครั้ง เมื่อทั้งหมดนั้นเป็นพวกเดียวกัน ก็เริ่มอ่านแผนที่จากงาช้าง แต่ช้าไปแล้วเมื่อฝั่งขุนนางที่เหลือหรือที่ซ่อนของขุมทรัพย์พวกเขากำลังจะไปเอามัน จากในแผนที่ที่ถอดความได้ ปรากฏว่าตอนนี้ขุมทรัพย์นั้นจะอยู่ในจุดที่เป็นเหมือนสะดือของทะเล ซึ่งกระแสน้ำจะไหลลงไปด้านล่างใต้ของกระแสน้ำอีกที ทำให้อันตรายมาก และแล้วเหล่าโจรสลัดผู้ไม่กลัวตายก็ตัดสินใจที่จะลงไปที่นั่น และเมื่อไปจนสุดทาง พวกของแฮรังก็ได้พบว่าที่นั่นนั้นมีสมบัติอยู่จริงๆ ทำให้ทุกคนนั้นดีใจมาก แต่เจ้าโอมุชิพระเอกของเราก็ดันพูดขึ้นมาว่า ไม่แปลกใจบ้างเหรอ ทำไมมีแต่เงิน แต่ไม่มีทองเลยล่ะ ทั้งๆที่เป็นสมบัติของวังหลวง แต่ยังไม่ทันไรก็เหมือนมีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เจ้าโจรสลัดจอมกระล่อนมักอีนั้น ได้ไปดูธงผืนหนึ่งซึ่งมีลักษณะคล้ายกับลายแทงสมบัติ ทันใดนั้นเองเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น กลุ่มของพวกโจรสลัดต้องปะทะกับกลุ่มทหารที่มาล่าสมบัติด้วยเช่นกัน ตอนนี้โอมุชินั้นได้สั่งให้แฮรังนั้นขึ้นไปบนเรือก่อนเพราะว่าเธอบาดเจ็บ ส่วนโอมุชินั้นต้องปะทะกับหัวหน้าของทหาร และในฉากนี้จะได้เห็นอดีตของโอมุชิว่าเขาไม่ใช่โจรกระจอกที่ดีแต่บ้าไปวันๆ เขาคืออดีตขุนนางของราชวงศ์เก่า โดยเคยมีเรื่องบาดหมางกับหัวหน้าทหารมาก่อน เมื่อโอมุชิเห็นว่าสู้ไม่ได้จึงกระโดดหนีลงทะเลไปพร้อมกับสมบัติที่อยู่ที่นั่น แฮรังนั้นได้ว่ายน้ำเข้ามาช่วยโอมุชิเพื่อจะขนสมบัติขึ้นไปด้านบน ในฉากนี้จะได้เห็นฉากที่โอมุชินั้นช่วยชีวิตแฮรังเอาไว้ ก่อนที่จะถูกวาฬนั้นงาบลงไปในท้อง และในที่สุดวาฬก็ได้พ่นเขาทั้งคู่ขึ้นมาบนเรือ นับว่ารอดตายแบบปาฏิหาริย์ และในขณะเดียวกันหัวหน้าทหารก็ได้พบกับแผนที่ที่เจ้ามักอีนั้นทำตกเอาไว้ ทำให้เขารู้จุดที่ซ่อนสมบัติที่แท้จริง ตัดออกมาบนเรือ มักอีได้สารภาพว่าเขาได้เห็นแผนที่เดินเรือชิ้นหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ซ่อนสมบัติ แต่ที่นั่นนั้นอันตรายมาก ที่นั่นคือเกาะสายฟ้า ในตอนเด็กๆมักอีเคยผ่านเส้นทางนั้นมาแล้ว ทำให้เขาเป็นผู้ชายคนเดียวที่รู้จักเส้นทางไปที่นั่น ไม่ว่าจะทำยังไงมักอีก็ไม่ยอมพาไปที่นั่น แต่มักอีเสนอเงื่อนไขว่าถ้าให้เขาได้เป็นกัปตันของเรือลำนี้ เขาจะพาทุกคนไปที่นั่นเอง และในที่สุดแฮรังนั้นก็ต้องยอมให้มักอีนั้นเป็นกัปตันชั่วคราว เพื่อแลกกับการบอกเส้นทางไปหาสมบัติ สำหรับมักอีนั้นเขาซึ่งถูกกดขี่มาชั่วชีวิต ในระหว่างการเดินทาง มักอีนั้นเป็นกัปตันที่ไม่ได้เรื่อง อีกทั้งขี้โวยวายและเห็นแก่ตัวด้วย และในระหว่างที่เส้นทางเข้าเกาะนั้นต้องเจอกับพายุสายฟ้าก้อนใหญ่ ทำให้พายุนั้นฟาดลงมาที่เรือ แฮรันนั้นต้องขึ้นไปบังคับเรือเอง ถึงได้ช่วยชาวคณะให้รอดตายมาได้ ส่วนเจ้ามักอีตัวแสบนั้นเขากลัวสายฟ้าเป็นพิเศษ เขานั้นเข้าไปแอบอยู่ใต้บนได และเมื่อไปถึงเกาะเจ้ามักอีก็เสนอหน้าขึ้นมาในฐานะผู้นำให้ทั้งหมดขุดหาสมบัติตามในเกาะได้เลย ส่วนโอมุชินั้นก็ได้บอกกับแฮรังว่าเขาต้องการที่จะขึ้นไปดูที่ยอดเขาซึ่งมีสายฟ้าผ่าลงที่นั่นเมื่อโอมุชิไปถึงก็ได้พบกับหมู่บ้านร้างและมีสายฟ้าฟาดอยู่ตรงจุดที่มีเสาที่แขวนหัวคนทั้งสิบสองต้นสำหรับเจ้ามักอีนั้นกำลังวิ่งหนีตีนจากเพื่อนๆอยู่เมื่อวิ่งไปถึงดันไปเจอกับนกเพนกวินที่คาบทองอยู่ทำให้เจ้ามักอีนั้นทึกทักเอาเองว่าตัวเองเป็นผู้ค้นพบทองเมื่อเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นแฮรังได้หันไปมองที่ด้านข้างก็ได้พบว่ามีเรือทหารกำลังระดมยิงเรือของเธออยู่ ด้านฝั่งของโอมุชิก็ได้พบกับเหล่าทหารและศัตรูเก่าของเขาทำให้โอมุชิต้องชักดาบขึ้นมาสู้อีกครั้ง ในขณะที่ทั้งหมดแยกกันไปทำภารกิจมักอีก็เกิดไอเดียว่าจับเพนกวินไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวจะให้เพนกวินพาไปหาสมบัติในระหว่างนี้หัวหน้าโจรก็ได้พบกับหน้ากากมังกรซึ่งบอกที่ตั้งตำแหน่งสุดท้ายของสมบัติจากนั้นก็ได้เข้าต่อสู้กันกับโอมุชิโดยโอมุชิมีลูกน้องเข้ามาช่วยด้วย และในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายโอมุชินั้นได้ประกาศท้าดวลกับหัวหน้าทหารเพื่อที่จะได้จบปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างที่ต่อสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายทำให้หน้ากากมังกรที่เป็นไอเทมบอกแผนที่ในตำแหน่งสุดท้ายนั้นตกลงไปที่หน้าผาแต่เจ้ากรรมดันตกไปโดนหัวของเจ้ามักอีพอดีเจ้ามักอีนั้นจับหน้ากากที่ได้มาและเทียบกับถ้ำตรงหน้าทำให้เขาได้รู้ว่าที่นี่แหละคือที่ซ่อนของสมบัติ และเมื่อขึ้นไปบนเรือนั้นเขาก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งเพราะว่านี่คือเรือสมบัติที่หายไปทำให้เขากลายเป็นผู้พบสมบัติคนแรก แต่วิบากกรรมของเจ้ามักอีนั้นยังไม่จบสิ้นเขาได้ถูกแก๊งเพนกวินจำนวนมากลุมจิกตูดจนร้องลั่น ในขณะเดียวกันแฮรังของเรานั้นก็ได้พาพรรคพวกบุกเข้าโจมตีเรือของทหารหลวง และในการต่อสู้อย่างดุเดือดและเผ็ดมันนั้นแฮรังนั้นก็สามารถเอาชนะทหารหลวงได้จนสามารถที่จะยึดเรือมาได้แต่ดูจากสภาพเรือแล้วไม่น่าจะวิ่งต่อไปได้ในขณะเดียวกันนั้นเจ้ามักอีนั้นก็นำเรือสมบัตินั้นแล่นออกมาทำให้พวกแฮรังนั้นได้หนีขึ้นไปบนเรือสมบัติและรอดตายอย่างหวุดหวิด แต่เรื่องราวก็ยังไม่จบเพียงแค่นั้นตอนนี้ลาวาที่ใต้ทะเลนั้นได้ปะทุออกมาทำให้เกิดน้ำวนที่ดูดเรือเข้าไปสู่แกนกลางและทำให้มีเสาเพลิงจำนวนมากทะลุขึ้นมาจากใต้ทะเลตอนนี้คลื่นทะเลทั้งหมดนั้นได้โอบล้อมเรือของเหล่าโจรสลัดเอาไว้แต่แฮรังนั้นเธอไม่คิดจะยอมแพ้เธอได้ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีและพาลูกน้องนั้นหนีตายออกมาจากทะเลที่บ้าคลั่งจนได้ และในขณะเดียวกันเธอก็ยังเป็นห่วงโอมุชิที่ยังต่อสู้อยู่ที่ด้านบน ในระหว่างนี้ศึกการต่อสู้ระหว่างโอมุชิและหัวหน้าทหารที่อยู่ด้านบนก็สิ้นสุดโอมุชินั้นสามารถเอาชนะหัวหน้าทหารมาได้ หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลงเมื่อทั้งหมดได้สมบัติแล้วก็เตรียมตัวออกเดินเรืออีกครั้ง และแล้วมักอีนายเรือผู้ขี้ขลาดก็คืนตำแหน่งให้กับแฮรัง จากนั้นเขาตัดสินใจที่จะลงจากเรือ แต่ดูจากเกาะที่จะถูกนำไปปล่อยแล้วทำให้เขาต้องกลับมาคิดเรื่องนี้อีกที และในฉากสุดท้าย พระเอกของเรานั้นได้บอกกับนางเอกว่า เขายอมรับที่จะเป็นรองกัปตันของนางเอกไปชั่วชีวิตทำให้เธอรู้สึกซึ้งใจและหันไปจูบพระเอกแบบไม่ทันได้ตั้งตัว และทำให้ลูกน้องในเรือทั้งหมดนั้นเหวอไปตามๆกัน และแล้วหนัง The Pirates การผจญภัยสุดมันของกลุ่มโจรสลัดสุดเพี้ยนก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชอบสามารถหาดูตัวเต็มได้ในแอปพลิเคชัน Netflix นะครับ และก่อนจากกันไปอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย